ทอดโครงไก่แล้วครับบอกเลยทอดใหม่ๆร้อนๆ
เอาไปล่างมาได้ไหมเอามาพี่
จะได้ปลาใหญ่ครับมื้อนี้เดี๋ยวสิอบแบบ
เอาเนี้ยโอ้มา
อบปลาเลยครับผม อันนี้เฮ็ดหยังนี่
เมนูคิดได้มื้อนี้
อ๋อรอได้ผัดน้ำมันหอย
กันกูได้ยินครับ
เออ
เอาเลย
เท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห
โอ้ยไฟลุกมา
กระทะมันหนายังไง
ปิดเพลงไปก่อนก็
ทุกคืนทุกคืน
นี่ครับผัดผักรวมครับเมื่อกี้นี้ เมนูง่ายสุดครับขอได้มีน้ำตาลใส่ปลาแดกก็แซ่บ
ดากเอาพักไปดากเพื่อน
เยี่ยมด้วยล่ะบรอกโคลีพร้อมกรอบ
ไปจะสู่หน้าเป็นแฟนอยู่ได้บ่
โอ้ <laughs> ตั้งกระทะน้ำมันไว้แล้วลืมข้าวครับผมเลยต้องถอดข้างล่างก่อน แต่ยางห่อนครับ
ราคากูไม่ใหม่
โอ้สะเก็ดน้ำมัน
มักบอกวังแรงเห็นไหมบ่หาได้ใส่ไฟยาก <laughs> ข้างปูนเงินลูกเกลือเนี่ยสามารถทอดไก่ได้เลย
<laughs> เมนูโปรดของวัยรุ่นครับผมแซ่บมากความ ตำบักหุ่งขึ้นนี่สุดยอดละ
เดี๋ยวครับ ต่อครับ
นี่มันเล็กตัว ตั้งขึ้นเลย
ทอดโครงไก่ฮ้อนๆ หยิบเลยหยิบเลย คอมันครับผมนี่มันแสบด้วยนี่มีหนังพร้อมความหมาย หืม เหมือน KFC เลยใจอย่างผู้ไทยรสดีป่ะ
ครับ
ทอดธรรมดาครับแต่สุดท้ายรสดี
ตัวน้ำมันเขาก็บ่เสียไว้หมด
แซ่บมาก เขย่ามากวิ่งลุกลุกลุกมา เอาเกลือลอง
กินน้ำหวานด้วย
แซ่บไปดีร้อนๆต้นมีแล้วแซ่บ ทอดโครงไก่รสดีหูเด็ดอีหลีทอดกรอบๆนะ จัดหน่อยครับจัดหน่อย
ฮ้อน
ขาเสียบครับผมเบอร์ผมเย็นมาเลย
กินกับน้ำจิ้มเนื้อย่างนี่
โอ้ย นะครับผม น้ำจิ้มสูตรใหม่บ่นี่
เดี๋ยวบอกไปซื้อน้ำจิ้มไก่ได้น้ำจิ้มเนื้อย่าง
<laughs> ยังแซ่บลองเบิ่งมันเผ็ดพร้อม
แซ่บคือเก่าเนาะ
หืย ไปครับเรื่อยๆ เอาแล้ว กินด้วยกัน ทอดไปเลยครับผม นี่ กินทั้งดูกวันนี้คำเบาเหินในเบิ้งกันเลยมั้งนี่ รอชมครับมื้อนี้
อะไรอีกแล้ววะ
เออเอาอีก เติมน้ำตาลลงไปครับเมื่อกี้นี้
ตาต้องธรรมดาต้องไปกวนไหมเลย
ที่เป็นน้ำจิ้มไก่เร็วสันเอิญว่าอ๋อดัดแปลงครับ แต่ดีอีหลี คือว่ามันห่อนอยู่ครับผม คนกินห่อนบ่ได้ต้องกินสุดท้ายเลย โอ้ห่อนอีหลี
ลอง
โครงไก่ทอด ไหน
ดีขึ้นมาหน่อยนึง
นี่แต่งน้ำจิ้มเขาเจ้าพร้อม
จังเรื่อง มันบ่ถึกปากว่ะ
มาครับเอาหนังจิ้มเบิ่งซะ แซ่บมากอีหลี แซ่บมากเลยเหมือนน้ำจิ้มไก่ขึ้นน้องเขาว่าอีหลีครับผม
จริงๆไก่ต้องหวาน
หวานออกความแซ่บเลยแม่ เมนูแบบสุดยอดครับผม สามโค้งไม่ไหวหรอ30 บาท
50 โล40 บาท ใช่อะ
60
60
2 โล
มันเป็นสามโค้งบัน
แซ่บมาก
ประมาณ3-4 โค้ง
3-4 โค้ง
นี่ครับแซ่บมากเลยแบบไม่ใส่แป้งนะครับวันนี้
กำลังเหลืองกำลังเหลือง
แซ่บ คนละแบบก็แบบใส่แป้งครับผม สุดยอด ดื้อใส่รสดีแล้วเขย่าครับผม
เอาแทง
<laughs> เบิดแล้วนี้ <laughs> เติมอันนี้ลงไปเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นมาที่นี่
ออกไปยะ
น้ำจิ้มไก่ดัดปรุงมาใหม่
มึงจะทอดบ่ทอดมึงจะดื้อจิ้มกันเดี๋ยวนะมึง
เป็นยังไงกูมือนี่
มึงอะเป็นจังได
มาซิมมาซิม
ไม่สากกู
นี่ครับใส่หอมปลอมลงไปจะเป็นน้ำจิ้มอีกรสชาติหนึ่งนะครับ เราใส่น้ำตาลลงไปแล้วแซ่บเลย
ไม่กันได้กัน
ทอดไก่นี่ดีเลย
รอบ
ครับนี่ครับ
ปาดจังหน่อยปาดจังหน่อย
ได้ปลาตะเพียนใหญ่แม่ไข่พร้อมรับรองน้องๆประทับใจ อบอ
เดี๋ยวปลาหรือสุกไว้ข้างนอก
ในการ
เต็มที่เลยไฟ
นี่ มาครับนี่
เนาะครับ
น้องๆเดือนนี้แสดงว่าแซ่บมากเป็นไง
ใช่ป่ะ
ในการว่า ไข่ป่าครับผม
ไปปานแข็ง
จานให้นุกกือเลยแจ็คกินยังเดี๋ยวชิมเจ้าดีแล้วเนาะแซ่บป่ะครับ
เรียบร้อยแล้วครับไป
เป็นไงว่าต้องมักเลยบอกเลยว่าขอแต่อบ
นี่กันเนื้อมันดีไหม
แมน บอกเลยอันนี้แม่มักที่สุดแล้วก็ เจ้านี่บ่ได้อยู่ในตลาดตอนนั้นอู้คิดฮอดเลยครับถ้าได้ป่าแบบนี้มานี่ผมบอกเลยทั้งหนึ่งทั้งย่างก็แซ่บ อันนี้ก็บ่แพ้ครับแต่ว่ามาทานมาก
ต้องตำบักทั่วน้ำเนาะ
แม่น เดี๋ยวกำลังกันเฮ็ดแจ่วพริกกีครับเดี๋ยวให้น้องยะตำแจ่วพริกกีมาซิมกับเนื้อปลาอีก นะเนี่ย จุ่มนี่มันต้องกินกับปิ้งป่าหนึ่งนี่ครับผม เบิ่งเอารสนี่โคตรมัน
ปลาโคตรแซ่บเลย
มันเป็นปลาเลี้ยงในเขื่อนน้ำเปล่าอีกแบบครับสุดยอด นะชิมไข่ โอ้ไปพอดีเลยที่ละแต่มันแข็งมันแซ่บ
หรือห่อนนี่จับอ่ะ
แมงกินหอนได้ไหม ต้มหมักน้ำมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็บักบวบ แล้วก็ให้เชฟดองยะเฮ็ด พริกแบบคือจังพริกแม่แบบจีเสียบใหม่แต่ว่าเขาเฮ็ดสมัยใหม่ครับ
เฮ็ดแบบ วัยรุ่น
งาน เผาทุกอย่าง
พอทุกอย่างอยู่ขวางหน้า
เชฟยะฮาวาย นี่นะครับจากซิมแก้วแบบนี้ล่ะถ้าน้องคนใดเฮ็ดแก้วแบบนี้ได้แซ่บที่ผมว่า เก่งกว่าผมอีกรอชิมครับผม พริกสดๆพริกสดตัวใดแห้งแซ่บครับผม พอบ่ล่ะน้อง ยืนยันเอกลักษณ์ เพลง MV ก่อนเพลงหยังก่อนซื้อเพลงหยังก่อน
เอาละ ไอเห็นเต็มตา
ไอเห็นเต็มตา
ครับ
เป็นแสดงเป็นหยังพระเอกบ่
พี่ครับ
โอ้ รอติดตามผลงานเนาะเดี๋ยวแชร์ให้ครับผม ตอนนี้เฮ็ดแก้วกันก่อน เสียดายข้างๆใช่ไหมเนาะ เทียมหวานเห็นได้นันกีแล้วนะ นะครับรอชิมเลย
ใส่หยังแหน่ครับอ้าย
บ่ต้องใส่น้ำตาลก็พอแล้วใส่ปลาแดกนัวๆกับผงชูรสหลายๆก็แซ่บแล้วแก้วแนวนี้นะครับเสร็จแบบทุกเมนูครับผม ให้เจ้าของบ้านก่อน
วันใด
อันนี้ลวกก้อนหมูเลยนี่หมักกัน บวบน้อยนี่
นี่คือหยัง
นี่ล่ะที่อยากแนะนำที่แรกว่าสิหนึ่งล่ะเพิ่นมีเครื่องอบอยู่นี่ก็เลยอบปลาเลย เป็นจั่งใดแก้วพริกกี กีแบบคั่วน้ำมันใส่กระทะ เอาเลย <laughs> นี่กินบวบหวาน
เกี่ยวเกี่ยว
แสดงว่าบ่ปลื้มมันไหนนี่ต้องลองเลยนี่นี่ครับแต่ใครที่เหลือนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่านี่ล่ะที่เด็ดเลย
อันนี้
เป็นปลาย่างธรรมดาต้องเป็นปลาหนึ่งครับที่เขาก็ผักหนึ่งครับพริกแบบนี้
เฮ้ย
เป่าไปเป่าไป
กับบวบเกี่ยวเนาะ
ยังบ่ถึกสูตรเด้อนี่ทางย่านนี่มาเอาคำเบาเหินให้เบิ่งกันนะ เร็ว
เดี๋ยว เบาเหินต้องใส่ครับเจ้าเจ็บยะ
เออ แม่นอีหลี
อืม
นะ
ล้างมือล้างมือ
ไอ้ลองก่อนมาที่แรกไอ้ต้องลองก่อน เอาซ่อมได้มื้อนั้นโอ้ขาดเดียวเอาเดียวใช่ป่ะ
ว่ายินได้เว้ย บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นแล้วเบาเหินบ่แม่นแล้วซ้ำเนี่ย
แต่นิดหน่อย โอ้แน่นเด้อนี่
แบบตำบ่หุ่มหมดแล้ว
นี่
แม่นได้
เบาเหินนี่
เที่ยวหนาเกินก็ได้ใหญ่โว้นนี่
คำเดียวยิ้มรอดเดียวเนี่ย
เอาอีก
ออก
นี่เอานี่ซ้ำนี้พอได้อยู่นี่นึกประมาณนี้แล้วก็เจ้ากับนี่เต็มกำมือคือเมียงว่า
ถือว่ารัก
ออกอีกนะ
น้อยๆน้อยๆได้อยู่ตัวหย่ำเป็นชั่วโมง
เจ้ากินได้เยอะกินได้วะนะ อันนี้คือแบบคอนเทนต์นิดหน่อย
แน่นเจ้าคนดี
เนี่ยมัน
มึงก็จะฮักฟังไป
เอาพร้อมกันเลยสันเดี๋ยวชนกับอยาก
โอ้มจะว่าผมยาก
<laughs> อีหลี เปรียบเทียบกัน โอ้ย
โอ้โหเบาเหินเบาเหินก่อน
มามาลองอเด่นใหญ่ว่าใหญ่เลยเอา
มึงจะว่า
บ่เล่นนะ
ลองเอานั่นละ
อะไร
ปั้นเข้าไป
โอ้บ่ได้บ่ได้
โอ้
<laughs> เอาแน่เอาแน่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เอาได้ปะ
อย่าว่าเธอเจ็บยะ
เดี๋ยวเตรียมหนาทองนี่ไว้ก่อนสัน
โอ้แต่นี่มึงก็จะเอา
อยากกำลังปั้นเขา
ปาน
โอ้นี่ไหมครับเสียบไปเด้อนี่ฝานี่นะ
คำเดียวยิ้มสามมือมันนั่นนี่
ขอเตรียมฝาไว้ก่อน ถ้ายำเข้าไปไม่ได้หรอก
ใหญ่เดี๋ยววะ
มันไงมือแกะออก
แต่ธรรมดาเขาต้องเตรียมกินอันนี้ไว้ก่อน
กินได้ปะ
ได้
เดี๋ยว
ยังอันนี้คือเตรียมแบบรองคอไว้ แบบที่มันสิยัดได้เป็น มันคือเป็นอะไรกินแล้วก็เป็นหนาฮีๆอันนี้
นี่อยู่
มันแสบมากเลยเดี๋ยวโอ้ยมันไหนหัวแดง
หน่อยเฮียง
คอยตักให้เดี๋ยว
ใส่อีกเลย โอ้ยเงาเลยครับนี่
โอ้โอ้
มาให้ตักให้
โอ้ยสวยไป
โอ้มันแสบมากๆเลย นี่
<laughs> ให้ไงความเขาอีกวันที่นี่
แจกความ
เอา
เอาถือกล้อง ว้าว
ย้อยโดด
มันต้องไงได้คำเบาเหินเนาะ ไงเข้าไป
เออ เดี๋ยวดูบวกได้วะ
อาพักตาม ถ้าพักตามไม่เร็ว
ไม่รู้ เจ้ามีน้ำมัน
ว่า
จับเลยจับมาก
ปวดกรามไม่ทาเลยว่า
คำเบาเหินเนาะ
เอาไปของแท้สิรู้สึกให้ไป
นี่
ได้เรื่องผมทำเรากินแบบบ่แบบบ่ลงนี่
ผมขอตักให้นะอย่าเพิ่งเอามือไว้เลย
ไปเลย
คุยคำหน่อยพวด
แซ่บแซ่บแซ่บ แต่มันจะแบบติดแบบน้ำมันหอมครับนะ
สอนเขาก็บอกมาเนาะ ให้เบาเหินกินโอบายะ
หัวสั่นนิด
ตามพักหวานๆเลยใช่ ได้เลย
เบาเหินแล้วลาบาดนี่คำต่อไป
ๆหมดเลย
เนี่ยคำแบบนี้ประมาณ3คำนี่แบบแล้วอิ่มเลยนะ
บ่คำเดียวสำหรับผม
โอเค เอิญนะเอิญโจ้เนี่ย
นี่เดี๋ยว
มึงก็ดู
บ้ายังนี่
บ้ากันนี่แหละ
ลูกเกลือเท่าไหร่
จำเจ้าเต็มที่นะคุยนะคุยนะ
ยำดีวะ
ก็พอดีแซ่บนี่นะ
ฮึบ รับตาสองเทียแล้วโอเค
บ่ได้ยิ้มปุ๊บปั๊บ
<laughs> มาเอาดูนี่ลูกเกลือ
<laughs> ยังไง
เกี่ยวกับ ปลาย่าง
โอ้คำขอหน่อยพูด
จะอบมาแล้วสุกดีเลยเนาะแบบ
แต่ที่เบ้าเหือนหน่อยก็ได้เอา
เออเห็ดคือเลยนะ
นี่ละ
เบาโหนเออเบาเหิน
<laughs>
อันนั้นเบาโหน
เบายะ
คุยคำยังไง
เนื้อปากหวาน
โอ้เอาเบาเหินนั่นนี่
คุยคำยังไงเลย
นี่คำไงได้
ต้อง ตามพัก เดี๋ยว <laughs> นี่หวาน เป็นไงชื่นใจคือเขาตอนกินผักเข้าไป
คือกินคำไงกันได้มั้ย
เนาะมันกินแบบทรมานแต่ว่า พอมันลงตัวนี่มันจะแบบแซ่บมากเลยใช่ป่ะสุดยอด
แต่ผักมันสิจัด
เคยว่าล่ะมันต้องเป็นอาหารที่แซ่บอีหลีเขาเจ้าเลยกินคำใหญ่ได้แบบมันลงตัวดี แต่ยอมรับฝีมืออยู่ทางนี้เทพยานนี่แน่นอนเนี่ยครับผมเฮ็ดกับข้าวแซ่บ แต่มันจะมีกลิ่นน้ำมันที่เขาขัวไก่หลายผดกระทะเมื่อกี้มันจะแบบมีกลิ่นออกมานิดหน่อยๆแต่รสชาติลงๆก็สุดยอด กินกับปลากับผักต้มไก่ทอดเฮ้ย สุดยอดครับผมไปละ
คำเดียวยิ้มเลย
<laughs> หมดเลยหรอก
คือว่าเป็นการตักกำลัง
โอ้ยดูอีกตรงท้าย
ปวดเอ็นคอเลย
เสียดายมึงนี่พอได้เฮ็ดเฮียนี่เกิดได้นี่
อะไรนะ
นะครับแก้วที่ชอบครับผมถ้ามีผักหนึ่งซ้ำนี่ก็แซ่บแล้ว สุดยอดจริง
จิโร่นาวว่ะ
<laughs>